เวลา มันปวดก้น มันจะลงมาเนี่ย มันจะต้องเป็นพังผืดตรงเขาเรียกพังผืดตรงจุดเกาะเนี่ย นะไอ้ตัวเนี้ยเป็นกันเยอะตรงพังผืดนั่งเนี่ยนะ ต้องแย่ กล้ามเนื้อไอ้เนี่ยมันนิ่มหมดเลยแต่ก็ต้องกดไปหาพังผืดให้ได้ นะ กดผ่านกล้ามเนื้อก้นลงไปนะ ไปหากระดูก กระดูก ischium เนี่ยปุ่มกระดูก มันจะต้องเพราะมันเป็นจุดเกาะของไอ้เนี่ย ใช่ไหมเวลาปวดไม่มีแรงใช่ไหม เดินไม่แรงนี่เจ็บไหมเนี่ยเนี่ยมันจะดังกึกกึกกึก
เจ็บน้อย
เจ็บน้อยลงแล้ว
เจ็บน้อยลงแล้ว
นี่ไง มันเจ็บน้อยลงแล้วเมื่อกี้กดไป เนี่ยต้องเขี่ยขึ้นไม่ต้องไปขยี้มันแรง นะเขาเรียกว่า sacro ก็คือจากเกาะที่ตัว sacrum กับ ischial tuberosity ก็คือ sacrotuberous ligament เนี่ยตรงเนี้ย ก็คือเป็นพังผืดแข็ง ที่มันทำให้ นั่ง ลุกนั่งอะไรเนี่ย ปวดขยับแล้วเจ็บก้นอะไรเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญ